กูไม่มีหรอกแก๊งกูสะสมแต่คิตตี้วิ่งมาที่บ้านกูเดี๋ยวชอบจะชอบปาร์ตี้บนหน้าจอกูมีแต่เทเลทับบี้หนังที่กูดูมีแต่เจ้าหญิงดิสนีย์
ส่งงานนะครับผมวันนี้ HINO 175 แรงนะครับ ก็ แก้ทรงท่อให้ใหม่นะครับ ตัดข้ออ่อนขยับเดินหน้านะครับ ตั้งให้ตรงนะครับอันเก่ามัน อันนึงอยู่ใต้อันนึงอยู่เทิงนะครับเดี๋ยวละงางอยู่นะ นี่ก็ใส่หม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับหม้อ อันนี้เป็นรถ5สูบ6สูบนะครับ175นะครับ แต่ว่า ข้อมันเป็น2 นิ้วครึ่งนะครับ ก็เลยต้องใส่หม้อ2 นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ย ใส่เป็นชุดแบนในนะครับ ผมขยายเป็น4 นิ้วนะครับ ว่าลูกค้าเป็นใส่หาง S 4 นิ้วมากนะครับเฮ็ดหูใหม่ๆเบิดนะครับนี่นะครับ จุดยึด ด้ามนะครับ อันนี้ก็ทำอะแดปกับคัสซีนะครับ ขันน็อตนะครับผมโอ้ข้างใน ทำเป็นขาฉากออกมานะครับยึดจากตัวนี้นะครับ เปี้ยนะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะหางสั่นนะครับ พอได้ลั่นนะครับพอถึงกับแห้ง